อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับของ หน้าวัดพระแก้วนะครับของวันสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีวันวิขวิสาขบูชานะฮะท่านผู้ชมครับ วันนี้บ่าวโบ้อยู่ที่วัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ วัดพระแก้วมรกตนะฮะ หรือว่าพระบรมมหาราชวังนั่นเอง ว้าว ว้าว สบายดี โอ้โหงดงามพี่น้องเอ๋ยงดงามแห้งนะฮะท่ามกลางความงดงามนะฮะกะยังมีนะนี่เลยโอ้โห นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยว เมืองไทยนะครับ ตอนนี้บาโบจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรับชมบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่ อ่าบอกกันเลยว่า บุกเมืองไทยเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวที่มาแบบกรุ๊ปทัวร์นะครับ หรือว่ามาแบบส่วนตัวนะฮะจะมองไปไกลๆนะฮะ โห ก็จะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวบาบูจะย่างไป ไกลๆนะฮะเพื่อเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นและก็สัมผัสนำบาบูเองอีกเช่นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้อากาศดีนะฮะอากาศไม่ร้อนอบอ้าวนะฮะถือว่าไม่มีแดดครับพี่น้องครับ แต่บ่แน่นะครับฝนจะตกบ่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะฮะประตู มณีนพรัตน์นะครับ วันนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวโอ้โห อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ ชาวจีนนะฮะที่บ่าวโบได้เห็นนะครับ ที่เดินขึ้นมาจากนะฮะ อุโมงค์ใต้ดินนะครับ ว้าว ถัดจากอุโมงค์ใต้ดินไปนะครับก็จะเห็นนะฮะ นักท่องเที่ยวที่ เดินทางออกมาจาก สักการะพระแก้วนะครับ โอ้โห ยังเหนียวแน่นนะฮะท่านผู้ชมครับบอกเลยว่ายังเหนียวแน่นประเทศไทย ว้าว แบบไม่ขาดสายเลยครับ จากมุมนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นถึง นักท่องเที่ยวนะครับที่ หลังจากที่เดินทางเข้าไปกราบไหว้นะฮะสักการะองค์พระแก้วมรกตแล้วนะฮะก็จะเดินทาง อาจจะเดินทางกลับนะฮะ เพื่อจะไปขึ้นรถทัวร์นะครับที่จอด ฝั่งตรงท้องสนามหลวงนะครับ โอ้โห มองไปไกลๆเราจะเห็นกรุ๊ปทัวร์ นะครับที่ จะมีธงนะครับธงของของไกด์ ไกด์ที่ พาทัวร์มาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โอ้โห ส่วนตัวแล้วได้เห็นก็ถือว่าปลื้มใจนะครับปลื้มใจเพราะว่า ภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นต่อหน้านี้คือ ความประทับใจที่มี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวมาเยือนนะครับ หรือว่าแขกแก้วมาเยือนนะครับ มาเยือนก็คือมาเยือนประเทศไทย ส่วนตัวบ่าวโบ้แล้วก็ได้แค่ปลื้มแล้วก็ยิ้มตามๆนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมครับ เกือบทุกครั้งที่บ่าวโบ้ได้มานะครับก็จะเห็นภาพบรรยากาศ ที่ปลาบปลื้มแบบนี้เนี่ยทุกๆครั้งเลยพี่น้องเลย นี่เลยครับ โอ้โห ถือว่าเยอะนะฮะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยพ่อแม่พี่น้อง อ่าโธ่ โอ้โหขนลุกเลยพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วกันเลย ลังไหลกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะลังไหลมาแบบ โอ้โห ไหลคือจังน้ำเนี่ย
แป๊บเดียวสีแดงขึ้นแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็จะเป็นเป็นออกมาแล้ว
โอ้โห นี่เลยครับเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ อ้าโธ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้องครับตอนนี้มีแต่ต่างชาติ อ่า วันสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยฮะ ต่างชาติเข้าวัดไทย โอ้โหยิ่งเดินหลั่งไหลกันมาแบบ ปลาปลื้มเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือความมีเสน่ห์ของประเทศไทยนะครับนี่แหละคือความที่ ประเทศไทยมีแบบชาติอื่นบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ประเทศไทยถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวมากที่สุดของโลกนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปอย่างท่าเรือท่าช้างนะครับเพื่อจะไปลงเรือนะครับเพื่อเก็บภาพบรรยากาศนะริมน้ำเจ้าพระยา โอ้โห เป็นอย่างไรพี่น้องเป็นอย่างไรประเทศไทย อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศสดๆเลยนะครับของ หน้าวัดพระแก้วนะครับของวัน วันวิสาขบูชาเนาะพี่น้องเนาะ ว้าวมีทั้งฝรั่งนะครับมีทั้งชาวจีนที่บ่าวโบเห็นก็จะเป็นชาวจีน คุ้มค่าแน่นอนครับพี่น้องครับคุ้มค่าแท้ๆนะครับเมื่อได้มาเที่ยวเมืองไทยเมื่อได้มาเยือนเมืองไทยนะครับ โอ้โห ตอนนี้บ่าวโบก็ยืนอยู่ในดงนะฮะดงของนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยประเทศไทย สุดยอดเพียงใดนะฮะ ต้องมาเนี่ยฮะครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะประเทศที่คนทั่วโลกนะครับอยากจะมาเยือนนะฮะ ให้ได้นะฮะ นี่เลยครับธงชาติจีนเอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องธงนะฮะทัวร์จีนภาษาจีนนะครับ ยังมีมาอีกนะครับด้านใน อ๋อทัวร์พี่น้องเลย โอ้โห ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทั้งบ้านนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่บ่ได้มานะฮะก็ถือว่ารับชมทางคลิปวิดีโอของบ่าวโบกันแล้วกันนะฮะมื้อนี้บ่าวโบพาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเที่ยววัดพระแก้วนะครับแค่เห็นภาพบรรยากาศด้านหน้าก็บอกได้เลยว่าตื่นตาตื่นใจแล้ว โอ้โห ฝั่งนี้น่าจะเป็นเวียดนามนะครับ นี่เลยครับชุดเวียดนาม ขนาดเวียดนามยังมาเที่ยวประเทศไทยท่านผู้ชมลองคิดเบิ้งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นธงนะฮะธงปลิวไสวนะครับเพื่อจะเตือนให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่มากับทัวร์ทัวร์ไหนก็แล้วแต่นะครับให้มารวมตัวกันจุดนี้นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่บ่าวโบเอามาฝากตอนทุกท่านนะครับในวันวิสาขบูชาเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพบรรยากาศที่บอกเลยว่าโอ้โหสดๆเลยทีเดียวนะฮะ นี่คือประเทศไทยนะครับประเทศที่ มีมนต์เสน่ห์นะครับ โอ้โห เสียงดังฟังชัดนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวบาโบจะไปอัปเดตนะฮะใต้อุโมงค์นะฮะใต้อุโมงค์แล้วก็ท่าเรือให้พี่น้องได้เบิ่งอีกทีนึงนะฮะสำหรับคลิปนี้บาโบจะขออนุญาตนะฮะ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจบาโบนำเด้อพี่น้องเด้อนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเดินทางนะฮะถ่ายคลิปวิดีโอนะฮะ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้บาโบขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องโอ้โหด้านใน อ๋อโธ่
整个台地都在里面，我叫他没有叫他们一起出来呀？叫他们一起，联系的上一个叫他们讲，对呀，叫他们一起出来。